เป๊ะทุกส่วนเมย์อวดหุ่นเฟิร์ม แต่โดนโฟกัสที่จุดนี้ เป็นอีกสาวที่ในตอนนี้ชีวิตดูจะแฮปปี้เป็นอย่างมากสำหรับนางร้ายหน้าสวยหุ่นแซบอย่างเมย์ พิชญ์นาฏ สาขากร ถึงแม้ในตอนนี้อายุจะเข้าเลข 4 แล้ว แต่เรื่องความสวยแซบต้องยกให้เธอคนนี้เลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ภูเก็ต งานนี้เธอก็ไม่พลาดอวดหุ่นสวยแซ่บซี้ดให้หลายคนต้องร้องว้าว แถมยังถูกโฟกัสไปที่เอวน้อยๆอีกด้วย จะสวยเลิศแค่ไหน ลองชมภาพกันค่ะ